ความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณตื่นได้ทุกเช้า แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ยิ่งอายุมากขึ้นเรามักจะรู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเวลากับความรักที่ไม่คู่ควร
อ้าวคุณหนิง
คุณยู โอ้
คิดถึงจังเลยไม่เจอกันตั้งนานแน่
ใช่ค่ะนี่เราก็มัวแต่เมาท์มอยกันทางโทรศัพท์เนาะมันไม่จอยเลยอะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ของพี่เอามัทฉะชาเขียวหวานน้อยจ้ะ
ของพี่ขอ black coffee นะจ๊ะแล้วก็ขอชาดำเย็นเพิ่มอีกแก้วจ้ะ
คุณน้าเขานัดแฟนเอาไว้น่ะเดี๋ยวก็มาจ้ะ
อิจฉาจังเลยค่ะ หนูยินดีด้วยนะคะ
จ้า
โอ้ยว่าแล้วเรื่องนี้ไหนเมามาสิคะ
แล้วก็ตามใจทุกเรื่องเลยอะแล้วยิ่งไปคาเฟ่นะเขาจะคอยถ่ายรูปให้ ไม่เบื่อเหรอคะผู้หญิงเนี่ยชอบถ่ายรูปนะคะ
ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณหนิงเนี่ยผมถ่ายรูปให้ได้ทั้งวันเลย
แล้วของคุณยุล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยของพี่นะเหรอ คอย support แล้วก็คอยเป็นห่วงกันทุกๆเรื่องเลยค่ะ
คุณยุ แดดร้อนนะครับมาผมกางร่มให้นั่งตรงกลางแดดแบบเนี้ยระวังผิวจะเสียวนะครับผมเป็นห่วง
ยุลืมไปเลยค่ะ
ดีไม่แพ้กันเลยนะคะ
นับว่าโชคดีเลยนะ
ใช่
มาเจอความรักดีๆตอนแก่
ใช่ อุ๊ย พี่เขาบอกว่าใกล้จะมาถึงแล้วล่ะค่ะ
ของยุเขาบอกไม่ว่างอะค่ะ อดเจอกันเลย
เสียดายนะคะไม่งั้นน่ะก็จะได้จอยกันแล้วล่ะค่ะ
นั่นน่ะสิ
คุณหนิง
พี่เม
เป็นไงรอนานไหม
ฆ
พี่เมฆ แล้วนี่ทำไมรู้จักกับหนิงอะคะ
แฟนฉันนี่
จะบ้าเหรอนี่แฟนฉัน
แฟนฉัน
พี่เมฆแฟนฉัน
คุณสองคน ใจเย็นก่อนนะครับ
คุณน้าทั้งสองใจเย็นก่อนนะคะ พ่อ
คุณฟ้า
พ่อ พ่อเหรอ นี่มันหมายความว่ายังไงคะพี่เมฆ
คุณหนิง คุณยุผมต้องขอโทษคุณทั้งคู่ด้วยนะครับ
นี่พ่อคบซ้อนเหรอ
ฟังพ่ออธิบายก่อนนะมันไม่ใช่เป็นอย่างที่ลูกคิดนะ
แล้วมันเป็นแบบไหนคะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าพ่อคบผู้หญิงสองคนพร้อมกัน
พ่อรักคุณหนิงกับคุณยุ พ่อรักและดูแลผู้หญิงสองคนนี้อย่างดีเลยคุณยุ คุณหนิง ผมรักคุณทั้งคู่เลยนะรักมากๆด้วยผมเลยไม่อยากทำให้คุณอะ เสียใจ
ก็เลยคบซ้อนเหรอคะแบบเนี้ย เขาเรียกว่ารักตัวเองค่ะพ่อ พ่อคิดเหรอ ว่านาทั้งสองคนอ่ะเขาต้องการแบบนี้
ไม่ ถึงฉันจะแก่น่ะฉันก็ต้องการความรักที่มันจริงใจนะคะ ไม่ใช่แก่แล้วอ่ะจะเอาใครก็ได้
ใช่ค่ะ ถ้าจะมีคนรักเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย ขออยู่คนเดียวดีกว่า
อายุก็มากแล้วอ่ะลูกสาวก็มีทำอะไรอ่ะก็คิดให้มันเยอะๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่ใช้ข้ออ้างความเห็นแก่ตัว แล้วทำให้คนอื่นน่ะเขาเจ็บปวด มันน่ารังเกียจ
หนูขอโทษนาทั้งสองแทนคุณพ่อหนูด้วยจริงๆนะคะ ที่ต้องทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
หนูไม่ผิดหรอกหนูอิงฟ้า คนที่ผิดก็คือคนเห็นแก่ตัว
คุณยุ คุณหนิง ผมต้องขอโทษคุณทั้งสองด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเลย
ไปกันเถอะค่ะคุณหนิง คนแบบนี้อย่าเสียเวลาเลยค่ะ
คุณยุ
ไปค่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ และอีกอย่างหนึ่งนะ แก่ขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าเป็นคนรักที่ดีของใครไม่ได้อย่ามีค่ะ ให้มันอยู่เป็นโสดตายอย่างนี้แหละ
ไปค่ะ
พ่อ ฟ้าไม่เคยห้ามพ่อเลยนะคะถ้าพ่อจะมีความรักครั้งใหม่อะแต่ยิ่งอายุมากขึ้นอะความจริงใจมันก็ต้องมากขึ้นสิคะ ไม่มีใครเขาอยากเสียใจเสียเวลากับความรักในช่วงบั้นปลายชีวิตหรอกนะคะพ่อ พ่อคิดดูนะ พ่ออยากให้หนูเจอผู้ชายแบบพ่อเหรอคะ
ไม่เลยลูก พ่อไม่อยากให้ลูกต้องเจอแบบที่ผู้หญิงสองคนนั้นเจอ
งั้นพ่อก็อย่าทำแบบนี้กับคนอื่นได้ไหมคะ เป็นพ่อที่ดีของหนู แล้วก็เป็นคนรักที่ดีให้คนอื่นได้ไหมคะ
ได้จ้ะอิงฟ้า ต่อไปเนี้ย พ่อจะขอโอกาสลูก ปรับตัวเป็นพ่อคนใหม่ พ่อเข้าใจแล้วว่าการที่เรารักใครมากๆเนี่ย แต่เราก็ไม่ควรจะมากรัก
พ่ออย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
ได้จ้ะพ่อสัญญา
ความรักไม่ใช่แค่การดูแลเอาใจใส่ แต่ความรักคือความซื่อสัตย์และมีความจริงใจให้กับกันค่ะ
แล้วนี่หนูกีวี่กลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะพอดีว่าเราสอบราชการนะคะ
พอดีเลย น้ำมนต์ก็กำลังจะสอบ ป้าก็เลยพามาไหว้ขอพรน่ะ
เหมือนเดิมไหมน้ำมนต์ คนเก่งๆอย่างกีวี่อ่ะไม่จำเป็นหรอกค่ะ วิธีแบบเนี้ยมันเป็นวิธีของคนขี้แพ้ค่ะ กีวี่ไม่ชอบเป็นคนขี้แพ้ค่ะ วาวาดูสิน้ำมนต์เด็กหลังห้องอ่ะมาขอพรให้สอบติดมีงานทำอ่ะแกนี่น้ำมนต์ฉันว่าแกเอาเวลาที่มาขอพรเนี่ยไปอ่านหนังสือสอบดีกว่านะจ๊ะ จะได้มีสมองเวลาไปสอบ